นะ ให้น้องจอมหน่อยนึง จะเอาตัวทุกอย่างที่ มันมีแสบป่ะมันหนัก
ไข่
มันคนไข่เขาเท้ากินง่ายอยู่ดอก มาบริกินอีกเทื่อ แซ่บคือกัน ให้น้องจอม โอ้น้องจันตายแล้วนี่ จันนะลุงจันนะ ลุงจันนะ เจ้าฮูบ่ ฮูลุงจันบ่ น้องลุงจันนะนะ
เอิ้นเอิ้นบักก่อนนะ
อืม ก็เราก็เอิ้นลุงจันเนี่ย
นี่เอิ้นแล้ว
อืม ก็มาก็เจ้าทุกทิศเลย
ผมหัน
สบายท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งจะไปห้าแม่เฒ่าแพทย์เบิ่งก่อนเด้อเนี่ยได้ยินว่าอยู่ อยู่เหือนล่างไม้แล้ววะนี่ จะเอาไข่กับขนมไปฮะตอนเพิ่น เลือกหันแต่สามคนว่าซั่น โอ้ยพออยู่งอมเงาแล้วได้ บ้านเนี่ยเริ่มสิเป็น จากในพุ่นเนี่ยให้ว่าเริ่มอันน่ะ เข้าฤดูฝนฤดูเนี่ยก็เริ่มมาไหม้แล้วเนาะ ติ๊กกับบุรอดกับบ่อยู่ เนี่ย วางเปล่าซื่อๆเลยเนาะ อ่ะมันภาพมันนอนนี้ โอ้ เขามีน้องจอม เดี๋ยวให้มันทำเพจก่อนซะนะ ก็หลับ นี่เวลาอยู่นี่สินะ เอออยู่นี่หลับคือกัน <laughs> พาไปเท่าเพจ เฮ้ย พากันหลับหมดสินะ มาแล้วโอ้หลับเออขอ ขนมให้ไหม นอนนี่ โอ้นี่มานอนอยู่พี่เลยเนาะมึงไหม นี่มานอนอยู่พี่นะ นำแอมนี่ให้ มาเอาขนมกินขนม โอ้ ว้าว <laughs> นอนอยู่นี่เลยหนึ่ง เออเนี่ยเรามีผู้อยู่แล้วพากันมานอนอยู่ร่วมที่หมดปะเนี่ย ปลุกกันให้กับผู้อยู่ ใครข้างล่างกัน ต้มกินผู้เดียวเรา
แต่นั่นยังอยู่นี่มานอนกองกันบ่
เออเนี่ยนี่อยู่นู่น
Tên anh sao chứ?
อันนี้มันนอนอยู่นี่เนาะเออ
อืม หนาวมันหายแล้วบ่อยู่ มันหนาวมันก็ขวดขวดที่ดินนอนพุ่นแม่ง
อืมเขายักอันนั้นอยู่หม้อไฟ
อืมอยากอยู่หม้อไฟ
อันนี้หม้อนี้เราต้องแห้งแล้ว <coughs> ในบางทีเราก็ยังมานอนนี่สมเนี้ย
นอนพุ่นเด้ผู้อันนั้นต้องอันนอนพุ่น
อืม อืม อืม
จ้อยแล้วได้หยังคำหันให้ตุ้ย
อืมแล้ว เท่าได้ละไล่ได้แล้ว
ถ้าเอาหยังมาส่งหัวเฮ็ดกินผู้เดียวเนี่ยติ
บอกเข้ามาส่งเข้าเฟืองอืม
เขามาส่ง
เราบ่ได้มันมีแต่เล่าอยากเฮ็ดหลักก็เฮ็ดแต่สุราก็ลำกินเข้าพุ่นแหละ
อืม
แบ่งครึ่งไม่เท่ามีหน่อยนึง คนละครึ่ง บ่มีคนเด้
ก็แต่เข้าป่ามันเนาะ
เออไปหาปูกินปู
อืม ยังสิจุแม่บ่ได้บ่ร้อน ถ้าพาของผู้น้อยผู้นั่งอยู่หั่น
จอม
จอมเนาะ
อืม ต้มมันประเดี๋ยวได้แล้วนะมาเก็ตนะเอาหาไล่ๆเลยปะเนี่ย เด้อ
ต้มเบิดกินบ่ร้อนก็ได้
เราก็กินทีละนั้น บางทีกินเป็นสิบหน่วยขนาดกินประเดี๋ยวนะ
<laughs>
ตัวมันก็กินเลยนะ
กินเบิดแล้วก็แล้วบ่มีแล้วก็อยู่
เออ น้ำมันสิแบ่งให้นั้นได้กัน แหะมีได้
มาแต่ไสก็
ใส่ยะ
เอออยู่ไส
โอ้แซ่บโอ้นี่นะ ให้น้องจอมหน่อยนึง จะเอาตัวทุกอย่างที่ มันมีแสบป่ะมันหนัก
ใคร
มันคนไข้เขาเท้ากินง่ายอยู่ดอก มาบริกินอีกเพื่อ มันแสบคือกัน น้องจอม โอ้น้องจันตายแล้วนี่ จันนะลุงจันนะ ลุงจันนะ เจ้าหูบ่ หูลุงจันบ่
เอามา ไป
น้องลุงจันนะนะ
เอิ้นเอิ้นบักก่อนยังหู
อะไร
อืม ก็เราก็เออลุงจันเนี่ย
นี่เอิ้นแล้ว
อืม ก็มาข้าเจ้าทุกทิศเลย
ความหันแห่เอิ้นบักสิยังหูง่ายแล้วเดี๋ยวนี้ก็สิเปลี่ยนแล้วเนาะเฮาพาเอิ้นเนาะ
อี
เออ
อีจัน
เอิ้นอีเอิ้นบัก เออเอิ้นอีหมดแน่ก็
อีเหมิดผู้หญิงผู้ชายกับอี
ผู้ชายก็เป็นอีเบิด
อืม ก็มาจุมเข้าในสามปีสี่ปีแล้วเด้
โอ้
มาจนเข้าอยู่ป้าคน
อืม
ตั้งแต่มาเท่าบุแต่นั้นยั่งคนตายสองคนละมาเนี้ย <laughs> มันตอนนี้เก่านั่นนะ
ผักขี้ตู
เออ
เอาไปเฮ็ดยาอันนั้น
คือว่าเอาไปปลูกหรอก
บ่แม่นปลูกก็บ่ขึ้นเดี๋ยวมันนั่นหรอก
แก่แล้วเนาะ
ปลูกอันเฮือนนี้ก็ให้ข้อยเนาะว่ามาปลูกให้เด้ ปลูกเฮือนนี่นี่
พ่อเจ้าเนี่ย มันสร้างกันนะมีซ่องจุเหรอ
อืม จุหนึ่งมันเข้าในบ้านมิตรหั้น
อืม
มาซับแตะมา สามแตะหัง
ไปเถอะ
มาเกอเบิ่งแล้วมิดเป็นตาย้านเนาะเขาบ่อยู่ละย้านเป็นตาย้านมิด
หนึ่งเขาก็มาไหมเขามาอยู่ดึกมันโดนหรอก
หากบ่ไปเฮิงหรอกไปแล้วบ่ถึงกะ
อืม
มามาบ่เดียวก็นี่
อืม อยู่บนละน้อยนะ
อืมอยู่บ่ละน้อย
แต่ว่าส่วนแรกเขาก็มักอยู่ป่าห้ากินอยู่พุ่น แซ่บเนาะมีกินยิ่งขึ้นเด้อ
<laughs>
เนี่ยเอาผ้าไปข่มหัวอย่างนี้นะเฮ็ดให้ยัง
หนาว หนาวแล้วก็เฮ็ดไป
น้ำบ่อาบซ้ำตีอาบน้ำบ่ บ่อาบ นี่ต้มกินเด้อต้มต้มเนี่ยละน้อยเท่าละน้อยเด้อ ต้มเท่าละสามหน่วยสี่หน่วยเลยนี่ต้มจนหมดบ่ได้น่ะ กินมื้อเดียวนึง <laughs> ต้มกินมื้อเดียวแล้ว บ่ดังไฟมื้อนี้นะ บ่หนาว
อืม เอา
แต่มันเขาบ่เฮ็ดจำคำจำในฮ้อนนี่พอดีอยู่ได้พอดี
อืม
อืม ออกนี้เนาะ อันนี้ออกนี้ เฮ็ดชั่วคราวซะเนี่ยบ่ถึงเคยย้ายไปขึ้นนอนถึงพุ่นแหละ
อืม
เอาแต่เราอยากนอน
แต่ที่อยู่ไปซั่นนะ อยู่ฮีเด้หุ่นเด้
อืม คือจังนอนซะก็นอนนะพวกนี้
อืม อยู่เฮิงหนาวแล้วก็ลงมาลุ่มพี่
อืม พุ่นแหละยามนั้นพุ่นแหละขึ้นไปเทิงอีกล่ะ ยามฮ้อนพุ่นแหละฮ้อนแล้วก็ไปอยู่เทิงพุ่นแหละ
อืม สี่เดือนห้า
อืม กินได้ไหมกินบ่
เงียบๆแต่ว่า
อิ่มละ แม่นแล้ว กีบึนๆมีผู้อยู่แขนได้ อืม <laughs> เอาไว้กิน คือว่าได้เนาะอยู่ผู้เดียวเด้ เงาเงา เอาจันไปใส่ อีจัน บ่ฮู้
ตาย
เออเขาจันตาย ตายแล้ว
ก็ว่า นี่ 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 ไปหาแพทย์
ไปหาแพทย์
แพทย์โอ้
อืม
มาช่วย
อืม
เอา เอานอนนะ ออกมา แดงไป ยายา
อืม
ไปก็
กินยากินหยังบ่เนาะ
นี่ อันนี้ถ้าไปแล้ว
อืม
ไปแล้ว
ตายแล้วเนาะ ตายแล้ว เจ้าอยู่เด้อเด้อเจ้าเด้อ
อี
อืม
แดงเข้ามา
ได้มา
ไปแล้วไป ออกแต่แดง ทาง ไปช่อง
อืม
ไปช่อง ไม่ได้ไม่ได้ ปึ้ง ไป
คนคือว่าเนี่ยแก่ละไม่เท่าแพทย์ก็คันแก่ไล่ละแต่อยู่นำลูกนำหลานดนๆก่อนเด้อ
ทางลาชวน
อืม
ไป
เฒ่าจันจะบ่เห็นละบ่เห็นอีกตื่มละบ่มีพระเฒ่าจันแล้วอย่างแม่เฒ่าแพทย์แม่เฒ่ามีมีนอนพุ่นนอนเทิงพุ่นเนาะ
ไอ้นี่
อีจอมจอมนี่หั่นน่ะเขานอนหั่นเนาะเจ้ายังบ่ไปนอนเทิงพุ่นซะนะ
พออยู่ไป พอไป
อืมไปป้าพุ่นเนาะ
ไป
อืม
ไปมา
อืม
พอมาก็ต้อง
มาบุญนึง
ป้า
อืม
ค่ะ เอาเอาจับ
โอ้ยโอ้ยมาตกลงเกินเนาะ
เอาจับเอาเชื่อเอาอะไรฮะ
อืม
เอาเอาเอาไป
อืม
นี่ มาเอามามามานี่ไปพูด
อืมไปพุ่นปะมันเนาะอ๋อเราก็สิเหงาอยู่ผู้เดียวเลยแม่นเหงาโอเนาะอยู่ผู้นี้ผู้เดียวเนาะมีคนอยู่นำเนาะ
โอ้จอกนางหางลือและโมโกกับทางมือ
อืม
เอาไปเอาเอาไปห้องเออเอาเอานี้เอาที่เอาก็เอามาก็ตึงออกปุ๊บตุ๊บตุ๊บหาที่
อืม
ต้องเอาก็แปะต้อง
อืมกินข้าวแล้วเนี่ยกินข้าวแล้วอืมอืมนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเนาะก็สิได้ลากันไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะไปห้าแม่เฒ่ามีต่อเนาะสบายดี